สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ นาวา นิวา สินิยา เทวตายะ อิมินา สกการเรนะ เทวตัง ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา แม่ย่านางเรือ ที่รักษาเรือลำนี้ ด้วยเครื่องสักการะนี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขออนุญาต นำอัฐิและอังคาร ของคุณสุเทพสุวิรัตน์ ผู้วายชน ลงเรือลำนี้ ขอแม่ย่านางเรือ ได้โปรดอนุญาต ให้ข้าพเจ้า นำอัฐิและอังคาร ลงเรือลำนี้ได้ และได้โปรดคุ้มครอง ข้าพเจ้า และญาติมิตรทั้งหลาย นำอัฐิและอังคาร ไปลอยยังปากอ่าว ทั้งไปและกลับ โดยสวัสดิภาพ ด้วยเทอญสาธุ